เคยซื้อเคยใส่ นับวันมากมายความลับเสียงเรียกเขาโทรศัพท์ ยังขยับไปรักไกลๆ
เอาเถอะพ่อ ลูก
เอา
โอเคครับโอเคโอเคลูกได้แล้ว
สีเมื่อยก่อน
หนูไม่ให้หนูไม่ให้เกียรติการตั้งคีย์ของพ่อหนูได้เลยนะ
พอแล้วลูกใครเสียออกแล้ว
ออกละตีเอาซะนะ
บ่ถอนตัวตัวได้ตัว
เออ คือว่าลูกสิออก
โอ้ยก็จะเป็นเหยียบกองบ่เขากับกูแท้น้อมือนี่
เอากดหัวใจรัวๆพี่น้องทั้งบ้าน ข้อความจากเถียงนาน้อย
มีคนขอเพียงหนึ่งแต่ว่าอาจารย์ดนตรีมาได้
เพียงใดครับ
แต่สีมอบให้ทางอ่าผ่านทางไลฟ์สดเนี่ยล่ะ ลองหน่อยๆได้พี่น้องเด้ออาจารย์ทอนหนึ่งกับพ่อเด้อ
ขึ้นรุนแต่นอกบัดนี้ <laughs> อย่าเด้อ โอ้ยเนาะ
เอ้ยเอ้ยน้องย่านเหลี่ยม ว่าละ
โอ้
ให้คอยหายใจก็ได้บ่อาจารย์ผู้เจ้าจะถึงดูดูดู
อย่าว่าอย่าว่าน้องยานลิฟต์อีหลีเถอะ
โอกาบอลล่ะจะคิดว่าเจ้าของคือการตองสันติ
เอากะคิดว่าเจ้าของคือจังไงดอกอ้อสมจิ
แต่ไม่แหงแง่งอย่างอย่างนี้แหม่ ได้ยินเสียงน้อยๆอยู่ข้างหันแล้วแหงแง่แหงเงา
ได้ยินตะโดนคักเลย
ไม่ยืนกดดันพ่อดีดีแล้ว
อี อีหลาลูกปิดไม่ก่อนก็ได้ได้ลูกเสียงออกสวดสวดอยู่
ไม่ค่ะหนูหนูไม่ได้กดดันนะ หนูกำลังฝึกเต้น
อ๋อ
เผื่อปีหน้าได้เต้นค่ะ
พี่เป็นหน้าได้เต้นมาสันมา เลิกเรียนมาเพื่อเลยไปหาเรียนอยู่หวยสั้นผมจะมาเต้นนี่อย่าง แหงแง่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย อันว่าต้องให้มันมาอีกเด้อบักเบนเบาซื่อๆซะ
ใจ
มันมา
มาหอดมาไหลหาดขัวเบิดบักฮานี่ก็ได้
มาไหลห่านไปหมดทุกคนรถเว้ย
จีลองเลยเด้อ
เอาไปเงี้ยวกันมาซะ
เอา ขึ้นไหลมาละยาดเถอะบักต่อ
ก้อนสิเขาไล่กะเงี้ยวอะไรไปก็เงี้ยวดูเถอะ
สูนางเอกเบียวก็เลี้ยงผัวดีดีเนาะ กูบอกแล้วตัวกินเขาจะกินน้ำหลายว่าสัน กินเบียร์
อ่ะ
บ่เป็นหยังเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บกันดิ
เอาคิดได้ไปว่าสิร้องเพลงหยังก็ว่า
เอาจุ๊บจุ๊บใจเลย
เอี่ยงว่าเข้าใจ
บ่เป็นหยังมือมือเบียดไปเหี่ยวกับสร้างเอาตะนักกีตาร์ก็ได้
โอ้ เอาตะกี้ตาก็ได้
เอาจุ๊บจุ๊บจังไง
เอาตะกี้ตาก็ได้เออเอาตะกี้ตาก็ได้เพิ่นว่าโอ้
ตัวโลดถ้าเจ้าบ่ยานบาปถือขี้อยู่บ่สัว
บอ
ขี้ไหน ขี้หัน
นั่น
ขี้นันโอ้ย
โอ๊ย
หล่อตั้งเขาบอกเล่ามกได้สู
ตั้งแต่หัวหน้ากูหัดกินกาแฟนี่กูเริ่มมาบ่ปกติแล้วนี่เดี๋ยวนี้หลี
ตัวโล
เออ
ถ้าเจ้าบ่ย่านบาปอายบ่มีเครื่องมือตรวจจำเพื่อให้ทราบอาการปันใจ
แห้งแงง
นอกจากความซื่อสัตย์ภักดีกับรักแท้ที่ทุ่มเทให้
ว่าไปเว้ย
หากเจ้าสิตัวให้ตายสิ่งที่อายทำได้คือทน เห็นน้องเริ่มสิบอกคือเก่าเจ้าใช้ความห่างเหินส่งข่าวสัญญาณเศร้าแทรกมาเวียนวน อ่านแววตายากขึ้นทุกวัน บ่หวานคือตอนเริ่มต้น หากเขาไผ่โน มาปน เจ้าจึงเริ่มต้นตัวอายเคยซื้อเคยใส่ นับวันมากมายความลับเสียงเรียกเขาโทรศัพท์ ยังขยับไปรักไกลๆ
เอาเถอะพ่อ ลูก
เอา
โอเคครับโอเคโอเคลูกได้แล้ว
สีเมอยก่อน
หนูไม่ให้หนูไม่ให้เกียรติการตั้งคีย์ของพ่อหนูได้เลยนะ
พอแล้วลูกใครเสียออกแล้ว
ออกละติเอาซะนะ
บ่ถอนตัวตัวได้ตัว
เออ คือว่าลูกสิออก
เฮ้ยก็จะเป็นเหยียบกองบ่เขากับกูแต่น้อมือนี่ แหงแงง
โอ้ย มาเมื่อยก็พอกับลูกจ้ะเนาะไม่
แหงงาม
โอ้ย
เอาพี่น้องครับตอนนี้นะครับผมสิเปิดโตลูกสาวสกอนตอนนี้ออกมายืนทาแล้วนะครับล่องพื้นที่หลอกแล้วเราออกมาพบพ่อกับพี่กับน้องครับนางเอกน้อยจากเมืองมหาสารคามครับนางเอกน้อยอายุสิบสองปีครับพี่น้องครับนี่คือนางเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายน้องอาอายศักกุณาภรณ์ครับ